เดี๋ยวก็เอามาเก็บมาเดี๋ยวมาใส่ต้นไม้เลย งัวทำพัง
เขาใส่เลยไหมล่ะต้นไม้อ่ะ
ใส่ก็กล้วยกล้วยมันแกงใส่
อีก้ามึงฟาดอะไรเล่น อมไหมล่ะมีดมึงอะ นู่นมันทำอะไรกันวะนะกะ
ทำ
เขาทำอะไร
เชือก
มันจะเอากัน
แม่มันปกป้องไอ้โชคปะ
งัวมันจะแคะ
อืม
อ่ะนี่
ไม่น่าจะใช่แม่ละ
เอา
เพิ่งเคยเห็น
ว่า
ว่าวัวมัน
กินนมมาเลย
ว่าวัวมันมีน้องชายยาวขนาดนั้น
ไม่ได้กินหรอก
เพิ่งรู้น่ะ
เนี่ยดูนมมันดินะเต็งเลย
เห็นนมมันเปล่า ไปบีบดิ
ดูดิโคตรบวมอ่ะ
มันต้อง ขาวลายดำมันถึงจะกินได้นะ
งัว วัวกระจายมาทีเลย
มันชนกันทำไม
มันเย่ละเล่น
เมื่อเช้าเล่นเกมกับใครอะ
ฮะ
เมื่อเช้าเล่นเกมกับใคร
เล่นกับน้องดี น้องดีชอบเล่นเกมแล้วก็หนีตุ๊กตา
อืม
ตุ๊กตาก็เลย
ต้นกล้าสอนไม่ครบเธอไปสอนดีๆให้เก่งเท่าต้นกล้าดิ
ไม่เอาตุ๊กตาสอนครบแล้ว
ไม่ครบ
ครบ
อุ้ยร้อนแดดว่ะ
ตุ๊กตาสอนครบแล้ว พี่นัดเล่นวันเดียวเป็นเลย
อืม ฝนจะตก
แล้วทำไมก็ต้องขับรถกลับ
ปิดรั้วยังไงตัว
ร้อน ปิดแล้ว แต่ปิดไม่สนิท
มันจะต่อกันแล้ว
ได้เห็นตัวตาเดียว
เซนเซอร์
ไม่ได้ดู
กูถ่ายตรงนี้ มาดูตาเดียว มันมีหนามนะก้าต้นเนี้ย
ทีหลังไม่ไปเลยมันเล่นมัน ทีหลังไม่ไปเล่นไงมันจะคลอดแล้วไงมันไม่ไป
มันจะคลอดมันอีกกี่วันมันจะคลอดอ่ะ
ไม่รู้
ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย เนี่ย
ไม่รู้ลองดูดิ
กูไม่ถีบนะก้า
ฮะ
กูไม่ถีบมึงนะ
อะไร เอาดาบเหย่ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
มึงใช้มือดิ
ไม่เอาอะ
รู้ว่าดาบเนี้ยมีอาวุธคืออะไร
อะไร
รูดแรงๆแล้วเสี้ยนแล้วก็บาดมือ
อ๋อ จริงเหรอ มันคือไผ่
อ๋อ
มันไล่สีสวยดี